มาเลยคุณสังเกตไหม ตะแกรงดักกลิ่นในห้องน้ำส่วนใหญ่มีเพียงแผ่นปิดธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นจะเข้าไปตามรู จะมียุงและแมลงสาบที่เพาะพันธุ์ได้ง่าย ไม่เคยคาดหวัง ตั้งแต่วางสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในห้องน้ำ ไม่มีกลิ่นเหม็นและแมลงในห้องน้ำอีกต่อไป แก้ปัญหาใหญ่เรื่องกลิ่นห้องน้ำได้ง่ายๆ แกนท่อระบายน้ำกันกลิ่น ไม่ต้องถอดไม่ต้องประกอบเพียงใส่ลงในท่อระบายน้ำทิ้งพื้นโดยตรง เปิดปิดด้วยแม่เหล็กเปิดเมื่อมีน้ำปิดเมื่อไม่มีน้ำ ป้องกันกลิ่นเหม็นในท่อ แมลงตัวน้อยวิ่งไปที่ห้องน้ำ พร้อมตะกร้าเล็กๆ ขนและสิ่งสกปรกบางอย่างจะถูกดักจับ ป้องกันท่อน้ำทิ้งอุดตันระบายน้ำเร็ว หมดกังวลกับปัญหาระบายน้ำช้า ท่อระบายน้ำทั้งหมดในบ้านสามารถใช้ได้ เนื่องจากติดตั้งแกนท่อน้ำทิ้งพื้นนี้ที่บ้าน ห้องน้ำไม่มีกลิ่นในฤดูร้อน ผู้ชายที่ติดตั้งสิ่งนี้ที่บ้าน ได้รับคำชมจากภรรยาทุกวัน แกนท่อระบายน้ำกันกลิ่นใช้ได้ทั่วไปที่ขายโดยตรงจากโรงงานในวันนี้ จัดส่งฟรี
Please don't wake me up. Answer me. Show me the way.